ตอนที่ 703 แต่ว่านี่มีปัญหาอะไร ชายชาตรียังจะพิถีพิถันการสวมใส่อีกงั้นหรือ ก็ไม่ใช่เด็กน้อยแล้ว ต้องการเสื้อผ้าใหม่อะไรอีก อยู่เหวินเฮ่ากล่าว อ๋องฉีกล่าว คำพูดก็ไม่ได้พูดเช่นนี้ ตอนนี้ท่านเป็นรัชทายาท ทั้งยังเป็นเจ้ากรมการพระนคร ระดับการดื่มกินใช้ล้วนมีข้อกำหนด อย่าทำให้คนอื่นดูแคลนได้ อ๋องฉีเป็นผู้ที่สนใจในการเสพสุขมากที่สุด ดังนั้นดูไม่คุ้นตากับท่าทางที่อับจนเช่นนั้นของเขา อยู่เหวินเฮ่าไม่รู้สถานการณ์ ก็ไม่กล้าถามมาก เพียงแค่เอาตั๋วซ่อนไว้ในแขนเสื้อรวดเดียว คิดถึงตัวเองกลายเป็นคนรวยพันตำลึงอย่างกระทันหัน จิตใจก็เบิกบานเป็นอย่างมากยิ่งทันที จึงไม่ได้สนใจว่าพวกเขาจะพูดอะไร ตลอดทางกลับจวนอยู่เหวินเฮ่าถามสวีอี ทำไมวันนี้ถึงได้มีคนช่วยเหลือข้ามากมายขนาดนี้ล่ะ สวีอี ด้านนอกพูดอะไรอีกแล้วใช่หรือไม่ สวีอีมองดูเขาด้วยท่าทางเตรียมพร้อมทันที องค์ชาย เงินเดือนของข้าน้อยนิด ท่านอย่าคิดหวังที่ข้าน้อยพะยะค่ะ พูดจบ กดกระเป๋าเงินที่ปักรูปดอกลิลลี่ไว้ อยู่เหวินเฮ่ากล่าวอย่างเหยียดหยาม น้อยนิดนั้นของเจ้า ข้าไม่สนใจหรอก ตอนนี้ข้ามีเงิน วันนี้มีหลายคนมอบเงินให้ข้านะ สวีอีเบิกตาโพง จริงหรือพะยะค่ะ เช่นนั้นตอนนี้ท่านมีเงินเท่าไหร่แล้ว 1,200 ตำลึง อยู่เหวินเฮ่ากล่าวด้วยความรู้สึกร่ำรวยเป็นที่สุด สวีอีเผยแววตาแห่งความอิจฉาออกมาทันที เขินอายเล็กน้อย องค์ชาย ตอนอยู่หนานอาน ท่านขอยืมเงินข้า1 ตำลึง ตอนนี้ท่านเหลือกินเหลือใช้แล้ว ควรคืนได้แล้วใช่หรือไม่เพยะค่ะ ได้ อยู่เหวินเฮ่าท่าทางยิ้มแย้มดีใจ ประเดี๋ยวแลกเป็นเงินแล้วคืนให้เจ้า ให้เจ้ามากขึ้น50 เหวินเป็นดอกเบี้ย สวีอีดีใจยกใหญ่ ขอบพระทัยองค์ชายรัชทายาทมากๆพะยะค่ะ อยู่เหวินเฮ่าเห็นรถม้าไปทางกรมการพระนคร จึงกล่าวว่า ไม่ต้องรีบกลับไปที่ที่ทำการการปกครองก่อน เจ้าไปร้านอาหารไถ่จีรอบหนึ่ง จองโต๊ะอาหาร 2-3 โต๊ะ จัดเตรียมเหล้าดีๆ 2-3 ไห พวกเราจะกินอาหารค่ำที่ร้านอาหารไถ่จี องค์ชาย ท่านต้องการเลี้ยงแขกหรือพะยะค่ะ สวีอีถาม ถูกต้อง เลี้ยงพี่ๆน้องๆของที่ทำการปกครองกินสักมื้อ เดือนนี้ยังไม่ได้เลี้ยงเลยนะ หยู่เหวินเฮ่ากล่าวด้วยความอาจหาญ สวีอีเบะปาก เลี้ยงอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าเดือนที่แล้วเพิ่งจะเลี้ยงมื้อหนึ่งหรือพะยะค่ะ จ่ายเงินไปตั้งมากมายแน่พะยะค่ะ หยู่เหวินเฮ่ามองด้วยหางตาแวบหนึ่ง ดูท่าทางขี้งกของเจ้า บอกให้เจ้าไปก็ไป ครั้งนี้พวกเรากินก็ได้แล้ว อย่าสงสารเงิน เดือนหนึ่งก็เลี้ยงทุกคนแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่ว่าอย่างไรก็ขี้เหนียวไม่ได้ ก่อนหน้านี้อยากมาก็ค่อนข้างกระจอกไปหน่อยจริงๆ วันนี้ท่านพี่สองและน้องเจ็ดบอกว่า ระดับการกินดื่มในจวนของพวกเราไม่สามารถเปิดเผยให้คนเห็นได้ ข้าทบทวนแล้วนะ อยู่ในจวนอับจนหน่อยไม่สำคัญ แต่เดินออกมาข้างนอก ต้องทำให้คนรู้ว่าพวกเราไม่ใช่คนที่ขาดแคลนเงินไม่กี่เหวินนั้น ทีแรกสวีอีอยากโน้มน้าวให้เขาประหยัดหน่อย แต่คิดว่าตัวเองได้กินได้ด้วย เช่นนั้นจึงไม่ได้สนใจแล้ว ไปร้านอาหารไห่จีจองโต๊ะอาหาร 2-3 โต๊ะ แล้วสั่งเหล้าดีๆอีก 2-3 ไห อยู่หวนเฮายังได้เชิญชายสี่เหลิง เหลิงจิ้งเหยียน กู้ซือและคนอื่นๆอีกด้วย เมื่อก่อนท่านชายสี่มีนิสัยชอบสันโดษและเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ชอบไปมาหาสู่กับผู้คน เย็นชาเย่อหยิ่งเป็นอย่างมาก ตอนนี้กลับถูกอยู่หวนเฮาพาให้แตกต่างไปแล้ว และร่าเริงขึ้นเล็กน้อย อย่างน้อยก็ไม่ใช่ใบหน้าที่เย็นชาจ้องมองผู้คนทั้งเหตุการณ์แล้ว ท่านชายสี่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก นอกจากโฉมหน้างดงามที่ดังสะเทือนเลือนลั่นนั้นของเขา ยังเป็นเพราะกำลังทรัพย์ในบ้านของเขาที่ร่ำรวยเกินขอบเขต อีกทั้งท่านชายสี่มีความโปรดปรานอย่างหนึ่ง ทุกครั้งที่ชุมนุมกัน เขาล้วนนำเศษเงินมาด้วยมากมาย ดื่มอย่างมีความสุขแล้ว ก็หลีตาแล้วให้รางวัลคน จากตรงนี้เห็นได้ว่า บุคลิกดีหรือไม่ และนิสัยดีหรือไม่ค่อยว่ากัน เพียงแค่มีเงินก็มีเพื่อนทั่วหล้าแล้ว และคืนนี้ท่านชายสี่ดื่มจนเปี่ยมสุข ขณะที่จ่ายเงินจึงแย่งอยู่เหวินเฮาขึ้นมาแล้ว อยู่เหวินเฮามีใจอยากพิสูจน์ว่าตอนนี้ตัวเองร่ำรวย ต้องการจ่ายเงินอย่างแน่วแน่ เขาสะบัดตั๋วเงิน 1,000 ตำลึงออกมาตบลงบนโต๊ะ ท่านชายสี่โยนตั๋วเงินปึกหนึ่งออกมาอย่างง่ายดาย มองอยู่เหวินเฮาด้วยสายตาที่เลือนราง หยิบเอาเงินใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆของท่านกลับไปเถอะ ความรู้สึกภาคภูมิใจของหยู่เหวินเฮ่าหายวับไปในพริบตา เก็บตั๋วเงินกลับไปด้วยใบหน้าเหยเก บัญชีนี้ท่านชายสี่ชำระแล้ว ไม่เพียงเท่านี้ ท่านชายสี่ยังบอกเถ้าแก่ให้หยิบเหล้าให้ทุกคนกลับบ้านไปด้วย คิดบัญชีรวมกัน ท่านชายสี่กลายเป็นมังกรตัวใหญ่ของที่ทำการปกครองกรมการพระนครไปในชั่วพริบตา ท้ายสุด ท่านชายสี่จับมือของหยู่เหวินเฮ่าด้วยดวงตาปือสับสน ตบหลังมือของเขาเบาๆแล้วกล่าว ลูกศิษย์สุนัขนั้นของข้า แม้จะบอกว่าโหดร้ายไปหน่อย ยังไงคนก็ไม่เลว รัชทายาทให้อภัยมากหน่อย อย่าถือสานาง แต่ว่านะ จะว่าไป ความองอาจห้าวหาญของผู้ชายอย่างพวกเรา ก็ไม่สามารถสูญเสียไปได้ เวลาที่ควรมีศักยภาพที่แข็งแรงก็ควรแข็งแกร่งขึ้นมา อย่าถูกผู้หญิงรังแกอย่างเดียวเท่านั้น รับมือกับคนที่รังแกคนดีกลัวคนเลวประเภทนั้น ท่านเพียงแค่ต้องดุดันกว่านาง นางจึงกลัวท่าน พรุ่งนี้สอนท่านให้ฮึกเหิมกับระเบียบของสามี ทั้งด้านในด้านนอกให้นางเก็บกวาดสักรอบหนึ่ง นางก็จะปฏิบัติตัวดีแล้ว ยายหยวนดีมาก อยู่หวนเฮามีความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดอย่างแรงกล้า แม้ว่าจะดื่มจนเมามากพอประมาณแล้ว กลับยังจำได้ว่าท่านชายสี่เป็นอาจารย์ของยายหยวน ในใจจึงมีการตำหนิเล็กๆน้อยๆ และไม่สามารถพูดกับท่านชายสี่ได้ ใครจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงจุดยืนได้อย่างง่ายดายหรือไม่ เดี๋ยวพูดกับเขาแล้ว เขารีบไปฟ้องยายหยวน เขาต่อสู้กับแผนการเหล่านี้ไม่ไหว ดี ดีเป็นอย่างยิ่ง ท่านชายสี่ไม่เชื่อ ดี ดีทั้งหมด อยู่เหวินเฮาพยักหน้าอย่างหนักแน่น ท่านชายสี่บีบคาง ในดวงตาสีดำดั่งหินลาวาปรากฏด้วยความสงสัย หรือว่าผู้ชายที่แต่งงานแล้วล้วนปัญญาอ่อนงั้นหรือ ลูกศิษย์คนนั้นของเขา ยังไงก็ไม่สามารถเลือกข้อดีออกมาได้ นอกจากวิชาการรักษา ผู้ชายที่แต่งงานล้วนมีความสุขเป็นอย่างมาก อยู่เหวินเฮายิ้มอย่างมีความสุขออกมา ท่านชายสี่คนแต่งงานแล้ว เหมือนว่าท่านชายสี่กำลังคิดอะไรอยู่ แต่งงาน อยู่เหวินเฮาฮัมเพลงกลับไป กลัวว่าจะถูกยายหยวนดมกลิ่นเหล้าทั้งตัวออก จึงไปแช่น้ำล้างตัวในสระผีก่อน สวีอีคนสอดแนมที่ไม่มีขอบเขตผู้นี้ไปแจ้งหยวนชิงหลิงตั้งนานแล้ว บอกว่ารัชทายาทดื่มมากแล้ว จากนั้นไปแช่น้ำล้างตัว หยวนชิงหลิงกดสุดๆ กระชับแล้วกระชับอีกว่าหลังจากที่ดื่มเหล้าเมาไม้ห้ามแช่น้ำล้างตัว ไม้ปราบไม่ได้ใช้นานมากแล้วจริงๆ ล้วนเป็นใยแมงมุมแล้ว วันนี้แสนจะวุ่นวายแต่กลับมีความสุข พริบตาเดียวก็ถึงปีใหม่แล้ว อากาศเย็นขึ้นเรื่อยๆ แต่ดีที่มีข่าวคราวดีๆก็คือหยุนชิงผิงตั้งครรภ์แล้ว พวกเด็กๆเดินได้แล้ว งานแต่งงานของหยวนหยงอี้ผ่านการมั่นหมายแล้ว หลงเหี่ยวคิดว่าตัวเองท้อง สรุปไม่ได้เป็นตามที่คาดหวัง จนหลังจากที่นางบอกต่อทั้งโลกแล้ว ประจำเดือนมาแล้ว ทำให้ถูกหัวเราะเยาะ เซียนจูหลงหมิงก็เอ่ยเรื่องแต่งงานแล้ว นางกับจิวจูอ๋องจิ้งขจัดความคิดถึงต้องการแย่งตำแหน่งเหรียญหยวนไปโดยสิ้นเชิง บอกว่าให้ยกกับคุณชายสามของตระกูลลู่กัวกง สำหรับน้องห้าของกู้ซือ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมอ่อนข้อต่อกันโดยตลอด บอกว่าแต่งงานกับคนโตไม่แต่งกับคนเล็ก ความจริงคือชอบพอเหลิงจิ้งเหยียน ไม่ยินดีแต่งงานกับเหลิงกู้เหยียน น้องชายของเหลิงจิ้งเหยียน เรื่องนี้ทำให้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเป็นอย่างมากอยู่พักหนึ่ง ตระกูลเหลิงทางนั้นความจริงก็ไม่ได้ถูกใจนาง เพราะเกิดเรื่องที่ฮุ่ยโจวมาก่อน ตระกูลเหลิงรู้สึกว่าเสียชื่อเสียง แต่เพราะว่ากู้กัวกงรู้จักกับนายท่านของตระกูลเหลิงมาหลายปี เรื่องนี้เพราะว่าในนั้นมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน ทำได้เพียงพูดคุยต่อไป ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมอ่อนข้อต่อกัน คืนสิ้นปีวันนี้เหลิงจิ้งเหยียนเข้ามามอบของขวัญให้จวนชูอ๋อง ทุกคนนั่งลงดื่มชา อยู่เหวินเฮาจึงถามเขาขึ้นมา เช่นนั้นเรื่องแต่งงานของเจ้ากำหนดออกมาแล้วหรือ เหลิงจิ้งเหยียนกล่าวอย่างเอ่ยเฉยว่า ข้าอายุน้อย ไม่ได้วางแผนแต่งงานในตอนนี้ อยู่เหวินเฮาได้ยินคำนี้ เหลือบมองเขาแวบหนึ่ง ใช่สิ เจ้าอายุน้อย ไม่แต่งงาน เช่นนั้นเจ้าจะถูกน้องชายนำไปก่อนแล้ว ไม่กลัวว่าคนอื่นจะหัวเราะเยาะเจ้าหรือ เรื่องหัวเราะเยาะนี้ รัชทายาทยังไม่กลัว ข้าจะกลัวอะไร อยู่เหวินเฮากัดกุ้ม หลังจากนั้นในที่สุด เขาก็รู้แล้วว่าทำไมคนมากมายขนาดนั้นถึงได้ช่วยเหลือเขา ที่แท้ยายหยวนได้ปลดชุดความอ่อนโยนมีเมตตาด้านนอกออก เผยให้เห็นท่าทางความดุดันของภรรยาที่ขี้หึงออกมาแล้ว เหลิงจิ้งเหยียนกล่าวอย่างฉับพลัน ถูกแล้ว วันนั้นท่านชายสี่มาหาข้า บอกว่าต้องการหาคู่ให้ข้าแนะนำแม่นางบางคนให้เขารู้จัก อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงพ่นชาออกมาพร้อมกัน อะไรนะ ตอนที่ 704 นึกไม่ถึงว่าใจดวงตาของหยวนชิงหลิงมีน้ำตาเล็กน้อย ปากพึมพำครู่หนึ่ง ในที่สุดอาจารย์ของข้าก็เริ่มมีความคิดแล้ว ต้องการหาอาจารย์แม่ให้ข้าแล้ว เขาถูกใจใครได้ล่ะ หยวนเฮาหัวเราะบางๆ ไม่ใช่ว่าข้ามองเขาโดยไม่เปลี่ยนทัศนคติ ความจริงก็คือสายตาจู้จี้เรื่องมากจนไม่มีผู้หญิงคนใดในโลกสามารถเข้าตาของเขาได้ ทำไมเขาถึงคิดอยากแต่งงานขึ้นมากระทันหันล่ะ เหลิงจิ้งเหยียนยักไหล่ ใครจะรู้ล่ะ วันนั้นเขามาหาข้าอย่างกระทันหัน ทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า ตอนนี้อากาศเหน็บหนาว ผ้านวมในบ้านนอนอย่างไรก็รู้สึกหนาวเย็นเป็นที่สุด อยากหาคนทำให้ผ้านวมอุ่น ด้วยเหตุนี้ก็พูดถึงการแต่งงานขึ้นมา เขาบอกว่าเห็นท่านใช้ชีวิตพอใช้ได้ รู้สึกว่าการแต่งงานก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้าย อีกทั้งหากว่าเกิดลูก อาจารย์ของเขาจะมอบหมาป่าตัวน้อยให้เขา อยู่เหวินเฮาหัวเราะเยาะ ต้องการหาคนทำให้ผ้านวมอุ่น ไม่ใช่ว่าง่ายดายหรอกหรือ แม่นางมากมายในซาวโถจุ้ยล้วนเฝ้าคอยจะขึ้นเตียงของเขาน่ะ ข้าคิดว่านะ แต่งงานเป็นเรื่องโกหก อยากมีลูกแล้วรับหมาป่าน้อยเป็นเรื่องจริง เช่นนั้นก็ไม่รู้แล้ว ยังไงซะในมือของข้า มีรายชื่อเป็นปึกพอดี ก็ให้เขาไปทั้งหมดแล้ว ใบหน้าสะอาดสะอ้านของเหลิงจิ้งเหยียนผุดรอยยิ้มจางๆออกมา คาดว่าตอนนี้เขาคงยุ่งอยู่กับการดูตัวล่ะ เขาไปดูตัวด้วยตนเอง ไม่ได้หาแม่สื่อหรือ หรือว่าสามารถไปหาที่ทำการหาคู่ได้นี่ หยวนชิงหลิงกล่าว เขาต้องการพบเจอด้วยตนเอง บอกว่ามีบางอย่างที่ดูจากรูปภาพดูไม่ออก เหลิงจิ้งเหยียนกล่าว หยวนชิงหลิงพยักหน้า เป็นความจริง การพูดการจา นิสัยเฉพาะตัวของคนผู้หนึ่ง ก็ต้องพบเจอตัวจริงถึงจะสามารถมองออกได้ เหลิงจิ้งเหยียนหัวเราะก๊ากออกมา ข้าคิดว่าเขาไม่ได้ไปดูการพูดการจา นิสัยเฉพาะตัวของคนอื่น งั้นดูอะไร หน้าตาหรือ นี่ยังไงก็ไม่ต้องดูแล้วล่ะ แม่นางบ้านไหนก็ไม่ได้เป็นปีศาจเหมือนเขา หยวนชิงหลิงหัวเราะขึ้นมาแล้ว โฉมหน้าอาจารย์ของนางทั้งโลกก็หาที่สองไม่ได้ ดูว่าคนอื่นสามารถให้กำเนิดได้หรือไม่ไงล่ะ เหลิงจิ้งเหยียนอยู่ในอากาศที่เหน็บหนาวอย่างมากนี้ เปิดพัดที่พับออกอยู่ พัดความเย็นออกมาเล็กน้อย ทุกคนล้วนตะลึง หยวนชิงหลิงกล่าวเบาๆ เขาจะถูกคนต่อยเอานะสิ ระยะนี้ท่านชายสี่ยุ่งวุ่นวายอยู่กับการดูตัว ทันทีที่กำหนดการเรื่องการแต่งงานที่ใหญ่โตของเขาถูกเอ่ยขึ้น ความรีบร้อนบุ่มบ่ามก็กลิ้งเข้ามาด้านหน้า รายชื่อฉบับหนึ่งที่เหลิงจิ้งเหยียนให้เขา เขาดูหมดแล้ว ฐานะวงตระกูลอะไรก็พูดง่าย แต่ว่านี่ไม่ใช่ที่สำคัญที่สุด เขามีทรัพย์สินในบ้านมากมายขนาดนั้นต้องสืบทอด จะต้องหาคนหนึ่งที่สามารถให้กำเนิดได้ หลังจากนั้นเขาก็ไม่รับเมียน้อยแล้ว ผู้หญิงเยอะก็จะน่ารำคาญมาก แต่รู้จักแล้วสองสามคนล้วนไม่ได้พอใจมากนัก แม่นางในครอบครัวผู้ดีตระกูลสูงศักดิ์เหล่านี้ ท่าทางแต่ละคนล้วนเหมือนกับกินไม่อิ่ม สะโพกไม่ใหญ่อาจจะไม่สามารถให้กำเนิดได้ หน้าอกไม่ใหญ่อาจจะน้ำนมไม่พอ ลูกหิวนมแล้วจะทำอย่างไร แต่จุดนี้ตอนนี้ไม่ได้สำคัญ เพราะหลงเหยี่ยวบอกว่าถึงเวลาสามารถหาแม่นมได้ เรื่องการแต่งงานของท่านชายสี่ทำให้พี่ๆน้องๆของสำนักเหลืองหลังกัดกุ้มกระวนกระวาย พวกเขาหลายคนล้วนคิดว่าสำนักเหลืองหลังควรจะมีนายหญิง แม้ว่าท่านชายสี่จะองอาจห้าวหาญ แต่ในการใช้ชีวิตเป็นคนซื่อบื้อผู้หนึ่ง จุดนี้สามารถมองออกได้ จากที่เขามักจะถูกพระชายารัชทายาทหลอกเงินเสมอ แต่ว่าใครจะสามารถเป็นนายหญิงของสำนักเหลืองหลังได้ล่ะ พวกผู้หญิงที่อ่อนแอเขินอายเหล่านั้น เกรงว่าได้ยินว่าสำนักเหลืองหลังก็กลัวหมดแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนายหญิงอะไรแล้ว ก็เช่นนี้แค่2-3วัน ท่านชายสี่ก็เผชิญกับความผันแปรของชีวิตมากมายแล้ว คนเหล่านั้นช่างไม่มีมารยาท คิดไม่ถึงว่ายังไม่ได้ทำอะไรก็ขับไล่เขาไปแล้ว ยังจะชี้จมูกของเขา แล้วบอกว่าคนทำการค้าน่ารังเกียจ ผู้หนึ่งยังกล้าพูดจาไร้ยางอายเช่นนี้อีก มีอะไรไร้ยางอาย การแต่งงานของบ้านไหนที่ไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องการให้กำเนิดลูกในอนาคต ไม่ใช่แค่ต้องการให้คลอดลูกชาย3คนในท้องเดียวหรือ พระชายารัชทายาทสามารถทำได้ พวกนางมีสิทธิ์อะไรทำไม่ได้ เขาโมโหจนโยนรายชื่อที่เหลืออยู่ทั้งหมดทิ้งแล้ว ไม่แต่งแล้ว ปีนี้เขาฉลองปีใหม่ในเมืองหลวง เพราะน้องสาวบุญธรรมคนหนึ่ง ลูกศิษย์คนหนึ่งแต่งงานออกไปแล้ว ดังนั้นฐานะที่เขาเป็นผู้ปกครองใหญ่ จึงบอกคนให้จัดการจัดของวัตถุดิบ สินค้าฉลองปีใหม่ ให้ทั้งสองจวน ในการค้าของวงตระกูลมีการทำผ้าไหมแพรตวน จึงบอกคนให้เลือกผ้าไหมแพรตวนชั้นดีแล้วส่งไปถึงจวนฉู่อ๋องด้วยตนเอง เขาก็ไม่ได้ว่างที่จะไม่มีอะไรทำเช่นนี้ แต่เข้ามาดูหมาป่าสุดโปรดของพวกเด็กๆแบบหนึ่งก็ดี พวกเด็กๆเดินได้แล้ว อากาศเย็นขนาดนี้ เล่นกับพวกหมาป่าหิมะบนพื้นหิมะอย่างมีความสุขสุดๆ พวกเด็กอ้วนเดินไม่มั่นคงแต่กลับวิ่งเร็ว โซซัดโซเซ ร่างกายน้อยๆที่หกล้มคู่หนึ่งก็ล้มลงไปแล้ว หกล้มแล้วก็ไม่ร้องไห้ กอดหมาป่าหิมะ ก็หัวเราะเอิกเอิกเอิกใหญ่ ใบหน้าเล็กๆหนาวเย็นจนแดงก่ำ แนบหน้าอิงแอบกับหมาป่าหิมะ หน้ามองเข้ากันได้เป็นที่สุด ท่านชายสีเหลืองมองจนลุ่มหลงแล้ว ในใจรู้สึกหดหู่ เมื่อไหร่หมาป่าหิมะจะสามารถติดเขาเช่นนั้นเหมือนที่ติดพวกเด็กๆได้นะ ท่านปู่ ซาลาเปาเห็นเขามา ปล่อยหมาป่าหิมะทันทีและพุ่งเข้ามาทางเขา เด็กอ้วนๆเดินไม่มั่นคง โถมตัวไปที่เท้าของท่านปู่โดยตรง เมื่อเงยหน้าขึ้นพ่นเกล็ดหิมะทั้งปากออกมา ท่านชายสี่อุ้มเขาขึ้นมา กล่าวอย่างเคร่งขรึม พูดอีกครั้ง ไม่อนุญาตให้เรียกว่าท่านปู่ ท่านแม่บอกว่าก็คือท่านอาจารย์ปู่ ซาลาเปาออกเสียงไม่ถูกต้อง แต่ก็ความหมายนี้ ดีใจจนพยายามเอาหัวอ้วนๆโตๆซุกเข้าในอ้อมอก หนาวจนขากรรไกรของท่านชายสีเหลืองสั่นเทา เจ้าเด็กน้อยเหล่านี้ไม่หนาวเลยหรือ สวมใส่น้อย อายุน้อยก็คือดี ท่านชายสีมักคิดจะผ่าสมองของพวกเขาออกเสมอ อยากดูซิว่าในหัวของพวกเขาใส่อะไรไว้กันแน่ ทำไมเด็กที่ยังไม่ถึง1 ขวบถึงได้เฉลียวฉลาดขนาดนี้ ก่อนหน้านี้1 เดือนพวกเขาพูดจาได้ จากนั้นหลังจากพูดได้แล้วก็สามารถพูดได้มากมายแล้ว เพิ่งเริ่มจะเดินได้ก็สามารถวิ่งได้แล้ว เด็กบ้านใครจะมีความเก่งกาจได้ขนาดนี้ล่ะ ไปกินถังหูลู่ ท่านชายสี่โบกมือ ข้ารับใช้ด้านหลังก็เอาถังหูลู่ออกมามัดหนึ่ง พวกเด็กๆหยิบอยากชอบอกชอบใจแล้วเดินไป ท่านชายสี่เห็นดังนั้น รีบเรียกข้ารับใช้หยิบเนื้อหม้อหนึ่งออกมาอีก นั่งยองลงหลีตามองดูพวกหมาป่าหิมะ เจ้าพวกลูกรัก มานี่ท่านปู่เอาเนื้อให้กิน พวกหมาป่าหิมะกระโจนเข้ามาด้วยความคล่องแคล่วแข็งแรง แบ่งกินเนื้อในหม้อ ท่านชายสี่มองด้วยจิตใจเบิกบาน ตอนนี้ของกินก็ให้แล้ว ควรจะลูบได้แล้วสินะ ครั้นแล้วก็ยกมือเข้าไปคิดจะลูบหมาป่าหิมะของทางหยวนเล็กน้อย ก็รู้ได้อย่างไรว่าหมาป่าหิมะของทางหยวนกลับงับมาทีหนึ่ง จ้องมองเขาอย่างดุดัน แยกเขี้ยวร้องโฮ่งๆสองที หากไม่ใช่ว่าท่านชายสี่เก็บมือกลับอย่างรวดเร็ว นิ้วมือก็ขาดไปนิ้วหนึ่งแล้ว ท่านต้องเป็นคนไม่ดีแน่ ด้านหลังเสียงที่สดใสดังมาอย่างตั้งใจ ท่านชายสี่หมุนตัวกลับไปมองด้วยจิตใต้สำนึก เห็นเพียงแม่นางตัวเล็กๆที่ไว้ผมมวยสองข้างยืนอยู่ด้านหลัง สวมชุดขนเป็ดสีเหลืองของในวัง คลุมด้วยเสื้อคลุมสีแดงเพลิง เสริมให้ใบหน้ารูปไข่แดงระเรื่อเด่นขึ้น ใบหน้านั้นนุ่มนวลอิ่มเอิบ ฉ่ำน้ำเหมือนกับว่า เมื่อหยิกก็สามารถหยิกเป็นน้ำออกมาได้ ในดวงตาของนางแฝงไปด้วยเจตนาร้าย ขนคิ้วดำเข้มสองข้างตั้งขึ้น ริมฝีปากสีแดงเชอรี่เป็นวงขึ้นมา เป่าผิวปากเสียงหนึ่ง ก็เห็นหิมะทิ้งเนื้อแล้ววิ่งเข้ามา นางนั่งยองลงลูบหมาป่าหิมะ ระหว่างคิ้วปรากฏเป็นรอยยิ้ม เด็กดีเด็กดี ท่านเป็นคนไม่ดีที่ไหน หมาป่าน้อยไม่เคยดุร้ายกับคนมาก่อน นอกจากคนไม่ดี ท่านต้องเป็นคนไม่ดีแน่ บอกมาท่านมาทำอะไรที่จวนฉู่อ๋อง สาวน้อยอุ้มหมาป่าหิมะตัวหนึ่งยืนขึ้นมา เดินมาด้านหน้าท่านชายสี่ ซักถามอย่างเฉียบขาด ท่านชายสี่มองดูหมาป่าหิมะในอ้อมแขนของนางอย่างเชื่องเชื่อง แต่ก่อนหน้านี้ตัวเองแตะนิดเดียวก็ไม่อนุญาต น้อยใจจนอยากร้องไห้ ตาเฒ่า ถามท่านอยู่นะ สาวน้อยเห็นเขาไม่พูดจา จึงเปล่งเสียงเอ่ยถามอีก
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ